เต้ยตอบแล้ว วันนั้นคิดอะไรอยู่ถึงโผล่แซวอาเล็กโบ เล่นเอาสร้างเสียงฮือฮาขึ้นมาทันที หลังอยู่ๆนางเอกสาวตัวเล็กเต้ยจรินทร์พรก็โผล่ไปคอมเมนต์ใต้ภาพในไอจีแฟนเก่าอย่างอาเล็กธีรเดช ที่ลงคลิปโมเมนต์หวานๆกับหวานใจคนใหม่อย่างสาวโบเมลดา เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดสาวเต้ยออกมาอธิบายถึงสาเหตุที่ไปคอมเมนต์แซวใต้ภาพนี้กับการสัมภาษณ์โดย นายเอนเทอร์เทนว่า ก็ไม่มีอะไรเลยเห็นเขาลงแล้วเขาไปเที่ยวมันก็ดูสวยงาม วิวดีมาก ถ่ายรูปกับลามาอาปาก้าซึ่งมันดูน่ารักมาก จริงๆตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยคิดแค่ว่ามันดีมากเลยก็เลยพิมพ์ไปค่ะ ก็ดีใจด้วยกับความรัก เห็นเขาแฮปปี้ก็ดีใจค่ะ มีคนแซวไหม จริงๆเต้ยไม่ได้อ่านเลยพอเมนเสร็จก็ไม่ได้มานั่งอ่านหรืออะไรกับอเล็กตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนเพื่อนไอ ไปแล้วก็แค่คอมเมนต์แซวค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งมิตรภาพดีๆที่ถึงจะจบความสัมพันธ์กันไปก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันกับทุกคน ถ้าแบบนั้นสำหรับเต้ยเต้ยรู้สึกว่าคนที่เราเคยคบหรือเคยใช้ช่วงเวลาด้วยกัน มันก็หลายปีนะ3 ปี 5 ปี มันก็นานเราไม่อยากไปทำลายความสัมพันธ์นั้นเราแค่อยากบิ้วไว้ความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้มากกว่าก็เลยไม่ได้ ไม้โทรู้สึกว่าเราจะต้องไม่คุยกันหรือเกลียดกันไปแบบนั้นค่ะ